พวกคุณเคยใช้บริการขนส่งสาธารณะกันหรือเปล่าครับ ใช่ครับผมกำลังพูดถึง รถเมล์ รถตู้ มินิบัส เอ็ม อาร์ ที ตุ๊กตุ๊ก รถแดง บี ที เอส หรืออะไรก็ตามที่พวกคุณจะคิดได้ แน่นอนว่าในช่วงชีวิตวัยรุ่นของผมตอนนี้ ที่กำลังโดนแผดเผาด้วยเปลวเพลิงจากนรกที่แม่งมีชื่อว่า Data Structure กับค่า Probability เรียกได้ว่าได้ลองใช้บริการขนส่งมาหมดแล้วแทบทุกอย่าง ยกเว้น เอ็ม อาร์ ที อะนะ คือมันไม่มีโอกาสได้ใช้อะ และสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าระบบขนส่งในไทยแม่งมีปัญหามากๆ แม่งคือมินิบัสเนี่ยแหละ คือมันไม่ได้แค่มีปัญหาเว้ย มันสร้าง user experience ที่แย่ให้กับผมสุดๆอะ คุณอาจจะไม่เข้าใจอะ แต่คุณฟังไปคุณอาจจะพอเก็ตก็ได้ หรือแบบใครที่ ผมพูดมาขนาดเนี้ย แล้วทุกคนรู้แล้วว่ามันคือปัญหาอะไรก็ลองเม้นมาคุยกันได้แล้วกันว่าคิดเห็นยังไง แน่นอนว่าสำหรับผมหรือใครหลายคนเนี่ย ที่ต้องเดินทางข้ามจังหวัด แล้วไม่มีรถยนต์ส่วนตัวด้วยแล้ว ขนส่งเดียวที่เราจะพึ่งได้ก็คือการใช้บริการขนส่งสาธารณะอย่างพวก รถตู้หรือรถบัสหรือมินิบัสอยู่แล้วถูกปะล่ะ แน่นอนว่าปัญหามันไม่ได้มีทุกที่เว้ยหรือแบบไม่ได้มีทุกสถานีอะแต่ว่าที่ที่ผมเจอแม่งเรียกว่า เลวร้ายกว่าติดอยู่ในคาธจาก Berserk เลยอะคือถ้าคุณติดอยู่ในคาธ Berserk อะเดี๋ยวคุณก็โดนไอ้ปีศาจพวกเหี้ยนั่นฆ่าตายเว้ยแต่ว่าถ้าคุณติดอยู่ในนั้นคุณแม่งอยู่เป็นชั่วโมงอะอยู่ไปอยู่จนกว่าแม่งจะจอดอะแล้วมันทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบคุณโดนดีโอสวาลูโดใส่ทุกๆสิบวิอะคือเวลาแม่งเดินช้ามากช้าแบบ บางทีกูอยากจะเดินออกไปเลยด้วยซ้ำอะ ผมต้องบอกพวกคุณก่อนว่าหลังจากผมจบม.ปลายมาเนี่ย ปัจจุบันผมได้ย้ายมาเรียนต่างจังหวัดได้จะสองปีแล้วล่ะ ซึ่งถ้ามีโอกาสอาทิตย์ไหนมันว่างสักสามวันเป็นต้นไปอ่ะไม่ว่าจะเป็น อ่าเสาร์อาทิตย์จันทร์หรือว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมก็จะหาเวลาว่างกลับไปบ้านที่ต่างจังหวัดเสมอเพราะว่าแม่งประหยัดตังค์กว่า คือด้วยความที่ว่าถ้าขับรถไปกลับอ่ะมันจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครึ่งใช่ปะจากมหาลัยกลับบ้านผมอ่ะ ซึ่งที่บ้านผมอ่ะเขามองว่ามันใช้เวลานานเกินไป แล้วกลัวผมหลับในแล้วได้ไปเฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้ก่อนวัยอันควร เขาก็เลยไม่ให้ผมเอารถยนต์มาซึ่งผมเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่า อยู่มหาลัยผมใช้มอไซค์อะไรพวกนี้มันก็ ค่อนข้างอ่าไปได้ทุกที่แล้วก็ ถ้าอยากไปไหนไกลๆมันก็มีขนส่งสาธารณะที่มัน สร้าง user experience ที่ดีในการเดินทางระดับหนึ่งแล้วกันไม่ได้บอกว่าแบบมันดีเลิศอะแต่มันก็ไม่ได้ห่วยแตกขนาดแบบที่กูต้องนั่งมินิบัสกลับบ้านอะ ซึ่งวิธีที่ผมจะแก้ปัญหาการเดินทางกลับบ้านของผมได้เนี่ยก็จะมีอยู่สองวิธีซึ่งอย่างแรกคือการเรียกใช้รถจากบริการเรียกรถจากแอปซึ่งมีค่าใช้จ่ายต่อครั้งประมาณ สองพัน บาทขึ้นไปอะนะ แน่นอนว่าผมก็มีใช้บ้างในกรณีที่มันต้องกลับเร่งด่วนจริงๆอะไรประมาณนั้น กับอีกทางคือการใช้ขนส่งสาธารณะ ซึ่งผมจะขอเรียกสถานีเดินรถที่แรกของมหาลัยที่ผมอยู่เนี่ย ว่าสถานีเดินรถ บี แล้วกัน และอีกที่ที่ผมต้องไปต่อกลับบ้านเป็นสถานีเดินรถ อาร์ คือโดยปกติแล้วมินิบัสหนึ่งคันมันจะจุคนได้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ ที่นั่งโดยประมาณถูกป่ะ ซึ่งถ้าคุณกำลังสงสัยว่าทำไมผมแม่งต้องขึ้นมินิบัสหรือแบบมีปัญหากับมินิบัส ไม่ใช่มีปัญหากับรถตู้ เพราะว่าอย่างแรกเลยส่วนใหญ่รถตู้ที่ผมนั่งมันจะมีบางครั้งที่คนน้อยจริงๆเขาถึงจะให้ไปนั่งรถตู้เว้ยซึ่งปัญหารถตู้ที่ผมเจอส่วนใหญ่มันจะมีปัญหาหลักๆคือแอร์ไม่ค่อยเย็น กับที่นั่งมันค่อนข้างเล็กอะไรประมาณนั้นซึ่งถ้าเทียบกับมินิบัสอะผมค่อนข้างชิลเลยแต่ว่าปัญหาในการขึ้นมินิบัสผมอะไม่ได้เกิดจากไอ้รถตู้ B เว้ยปัญหาคือรถตู้ R คือตอนที่คุณไปขึ้นรถตู้ B เนี่ยคุณก็แค่ไปที่ สถานีเดินรถใช่ปะ บอกเขาว่าจะลงไหนจ่ายตังค์แล้วก็รอคนขึ้นรถ ถ้าเกิดคนเต็มเขาก็ออกเลยหรือไม่ก็ถ้ายังไม่เต็มก็รอประมาณครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งอะไรประมาณนั้นแล้วก็ออกตามเวลาอ่าทุกอย่างมันก็ดู happy ending ดีถูกปะอาจจะนั่งนานหน่อยเพราะว่า เขาต้องส่งหลายคนแล้วก็หลายที่ซึ่งก็เข้าใจได้กับจำนวนเงินที่จ่ายไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อาจจะมีนั่งชิดติดหน่อยแต่โดยรวมก็คือมันเป็นมินิบัสที่คุณยังพอมีที่ให้ยืดขามีมี space ได้หายใจอะไรประมาณนั้นอะ แล้วก็แอร์ก็ค่อนข้างเย็นดี แต่ปัญหาผมคือเมื่อคุณถึงไอ้สถานีเดินรถ R แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะไม่เดินไปขึ้นรถเลยหรอกเพราะว่าบางทีรถมันก็ยังไม่มีใช่ไหมผมก็เลยไปหาอะไรกินรองท้องอาจจะเป็นลูกชิ้นแถวนั้นหรือแบบ อ่าร้านน้ำปั่นแถวนั้นร้านเครื่องดื่มอะไรพวกนั้นร้านข้าวบางทีก็เดินแวะเข้าห้างก่อนก็มีแล้วค่อยออกมาแล้วขึ้นรถแล้วก็ความต่างระหว่างการขึ้นรถจากสถานี B กับ R เนี่ยคือ B อ่ะเราจ่ายตังค์บอกเขาว่าเราจะไปไหนเราจ่ายตังค์แล้วเราขึ้นรถแล้วเราก็มาลงจุดที่เราบอกใช่ปะแต่ว่าด้วยความที่ว่าสถานีเดินรถ R เนี่ย เหมือนว่ารถตู้รับคนจากสถานีอื่นมาก่อนแล้วแล้วก็เอามารับคนที่เหลือจากสถานีนี้ ถ้าเกิดว่าที่มันขาดอยู่ห้าคนเขาก็จะเอาห้าคนที่มาก่อนที่รออยู่ขึ้นไป แล้วก็ออกไปแล้วก็คนที่เหลือก็รอคันถัดไปมาแล้วก็ตามคิวไปเรื่อยๆแล้วทีเนี้ยพอเราขึ้นไปในรถเสร็จเราก็แค่บอกคนขับว่าเราจะไปไหนแล้วเดี๋ยวเขาก็มี อ่าเรียกว่ากระเป๋ารถตู้หรือเปล่าวะกูก็ไม่ชัวร์เหมือนกันอะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะมีคนอีกคนหนึ่งอะพนักงานอีกคนหนึ่งมาเก็บตังค์เราเองอ่าทีเนี้ยพอคุณนั่งรถตรงเนี้ยคุณก็อาจจะคิดว่ามันก็แค่ ขึ้นรถจ่ายเงินแล้วก็นั่งไปตามปกติใช่ปะแต่ความพีคของแม่งอะคือแม่งจอดแวะรับ ทุกคนอะแบบทุกคนจริงๆอะคือเขาจะขับไปรับตามสถานที่ต่างๆไว้ที่มีคน คือคุณอาจจะงงว่าแบบเอ้าก็ถ้าที่มันยังเหลือเขาก็รับสีอะไรประมาณนั้นใช่ปะ ใช่ครับคุณจำที่ผมบอกได้ปะว่ารถตู้แม่งคันหนึ่งแม่งนั่งได้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ คน บางทีถ้าที่มาเหลือห้าคนอ่ะผมไม่มีปัญหาเลยเว้ย มันจะรับเพิ่มมาอีก ห้าคนให้เต็ม ยี่สิบหรืออะไรก็ได้อ่ะ แต่ว่าสิ่งที่ผมเจอแม่งคือ คุณเคยขึ้นรถ มินิบัสกันปะข้างหน้าของมินิบัสอ่ะมันจะมีที่เบาะขึ้นมาคือมันไม่ได้เป็นเบาะให้คนเอาไว้แบบนั่งพิงหลังเหมือนที่คุณ นั่งอะไรที่เก้าอี้หรอกแต่ว่าเออมันมีที่พอให้นั่งแล้วกัน ตรงนั้นมันก็นั่งได้ประมาณ สามสี่ คนใช่ไหม ทีเนี้ยเขาไม่ก็รับ overload ไปนั่งตรงนั้นเว้ย สมมุติว่ารถเมล์คุณรับได้ยี่สิบอะแล้วคุณมีอีตรงนั้นอะเพิ่มมาสามเป็นยี่สิบสามบวกคนขับหนึ่งอ่ากระเป๋ารถตู้หนึ่งแล้วกันนะตอนนี้คุณมีคนในรถประมาณยี่สิบห้าคนใช่ปะ ซึ่งยี่สิบห้าคนก็อาจจะมองว่า มันก็ยังพอมีสเปซให้หายใจใช่ปะมันก็ยังพอมีที่แต่ทีเนี้ยปัญหาคือถ้ามันเกินกว่านั้นอะแบบคุณไม่เหลือที่นั่งแล้วแม่งทำไง ก็คือคุณแม่งต้องยืน ใช่ครับคุณต้องยืนใช่ไหมถ้ามันเกินแล้วคนถัดไปถัดไปถัดไปก็คือยืนยืนยืนแล้วก็ซ้อนกันเข้ามาเรื่อยๆ คือปกติอะเวลาคุณขึ้นรถตู้หรือมินิบัสหรือรถบัสใช่ปะตรงกลางมันจะมีสเปซยาวๆให้คนเดินใช่ไหมแล้วก็ยืนเรียงออกมาหนักที่สุดที่ผมเคยเจอ ผมเดาว่าคือผมไม่ชัวร์ตัวเลขนะแต่ตอนนั้นอะ เหมือนผมจะประมาณว่าแบบรถคันหนึ่งมันน่าจะรับได้ประมาณ อ่า ยี่สิบคนเนี่ยแหละไม่รวมคนขับกับกระเป๋ารถตู้นะไปไปมาๆในรถแม่งมีแบบ เกือบสี่สิบคนแต่คุณผมนับได้ประมาณแบบสามห้าสามหกอะแล้วคือสภาพตอนนั้นแม่งคือ ปลากระป๋องอัดแท่งดีๆนั่นอะ ไอ้เชี่ยคือตอนนั้นผมคิดเลยแบบอยู่ๆรถแม่งเกิดพลิกคว่ำมา มึงไม่ต้องทำเหี้ยอะไรที่แบบมึงเห็นในข่าวเลยแบบหยิบที่ทุบกระจกไปทุบอะไอ้เชี่ยมึงอย่าว่าแต่ทุบเลยถ้าเกิดว่ามันโคมไปทางใดทางหนึ่งอะ มึงแม่งไม่มีที่ให้มึงปีนไปหายใจเลยด้วยซ้ำเพราะแบบ คนแม่งเยอะมากๆในระดับที่ว่าคือปกติอะเวลารถรถตู้อะหรือรถโดยสารมินิบัสอะ ที่นั่งอะสองคนนั่งอะมันจะไม่พอดีเว้ยมันแบบถ้าสองคนมันเป็นผู้ชายตัวใหญ่มากๆอะ ไอคนที่นั่งฝั่งนอกอะมันต้องเอาขาออกมาครึ่งนึงใช่ป่ะซึ่งปกติอะมันต้องเป็นอย่างนั้นนะถูกแล้วแต่ทีเนี้ยพอคนแม่งมีคนมายืนอะแล้วพอมันอัดกันขนาดนั้นอะแล้วถนนแม่งขรุขระแล้วรถแม่งก็โยกซ้ายโยกขวาอยู่อย่างนั้น คนที่นั่งอะไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าคนที่ยืนอะแม่งต้องเอามือเท้าซ้ายเท้าขวาเท้าซ้ายเท้าขวาใช่ป่ะ แล้วคุณคิดภาพกลิ่นที่แม่งออกกลิ่นตัวแบบบางคนที่แม่งมีกลิ่นตัวแรงๆแล้วแม่งออกมาดิมันมันแบบ ไอ้เชี่ยมันแย่มากๆเลยนะเว้ย แล้วคือพอขับไปสักพักใช่ป่ะเขาก็จะมีคนอ่ะค่อยๆทยอยลงทยอยลงแล้วก็จะมีคนใหม่เพิ่มเข้ามาคือเรียกว่า นี่แม่งคือมุกเกนแห่งการนั่งรถสัสๆอ่ะคือคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้คุณอยู่ตรงไหนหรือคุณทำอะไรแบบบางทีคุณมองออกไปคุณแม่งไม่เห็นหน้าต่างด้วยซ้ำอ่ะข้อมูลเดียวที่คุณได้แม่งคือคนคนแล้วก็คนอยู่ในสายตาคุณอ่ะผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าขนส่งในประเทศไทยแม่งอนุญาตให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะคือว่าผมจำได้ว่ามันมีช่วงหนึ่งอ่ะที่มันมีข่าวรถ อ่าบัสที่พานักเรียนไปทัศนศึกษาปะ เกิดอุบัติเหตุไอ้อันนั้นอ่ะผมจำได้ว่าเหมือนมัน เรียกว่าเบาลงไปคือแบบคนไม่ได้หนาแน่นขนาดนั้นแล้วอ่ะ แล้วพอเรื่องแม่งเงียบอ่ะแบบผ่านไปไม่ถึงเดือนอ่ะไอ้เหี้ยมันกลับมาแน่นใหม่อ่ะเพราะถามว่าทำไมกูรู้ไอ้เหี้ยกูนั่งกลับบ้านเสร็จอาทิตย์ต่อไปกูนั่งกลับมหาลัยแม่งแน่นอีกแล้วเว้ย Oh my god! ผมเข้าใจแหละว่ามันอาจจะต้องเอาเงินมานะแต่แบบผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือเรื่องปกติไหมอะแต่ว่าผมเจอมาสองปีอะผมก็ทำใจให้มันเป็นเรื่องปกติไม่ได้สักทีอะ คือด้วยความที่แม่งคนแม่งแน่นมากๆอะเวลาเกิดเหตุอุบัติเหตุอะไรขึ้นอะในหัวผมแม่งคิดอย่างเดียวเลยว่าแบบ ถ้าเป็นอะไรขึ้นมากูจะเอาตัวรอดยังไงก่อนวะคือพอคนมันเยอะแล้วรถมันวิ่งเร็วไม่ได้ใช่ปะ แล้วเหมือน balance แม่งคุณนึกออกใช่ปะ balance รถแม่งมันมันไม่มันไม่ตรงแน่ๆมันต้องแบบมีโยกซ้ายโยกขวาเวลาแม่งตีโค้งไกลๆหรือแบบขึ้นสะพานโค้งอ่ะ แล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะผมเจอกระเป๋ารถตู้อ่ะเรียกว่ากระเป๋ารถตู้ได้ปะเอาเป็นว่ามันคือคนเก็บตังค์ในรถโดยสารมินิบัสอะแหละแต่ว่า ผมเรียกกระเป๋ารถตู้แบบยกตัวอย่างให้เห็นภาพเหมือนกระเป๋ารถเมล์ไง คือเหมือนเขาก็กำลังเก็บตังค์ไปแล้วก็ ผมก็เหลือบมองไปดูในมือถือเขาเห็นแบบเขาปัดอะไรมาสักพักแล้วแล้วผมก็เห็นว่าไอ้เชี่ยแม่งปั่นสล็อตอะแบบ really สล็อตอะมันคือมันคือเว็บพนันเลยคุณมันไม่ใช่แบบ เกมที่ดูเหมือนพนันในโทรศัพท์อะแต่มันคือ คืออะอย่างน้อยในฐานะที่กูเรียน software engineer มากูอาจจะไม่ได้เก่งแต่กูยืนยันได้แน่ๆว่าที่กูเห็นแม่งคือเว็บพนันไหนเหี้ย คือไม่ต้องผมก็ได้เอาเพื่อนผมอะที่แบบปัจจุบันแม่งไม่ได้เรียนสายเกี่ยวกับ tech แล้วอะเพราะว่าแม่งก็รู้ไว้ว่าแม่งคือ real เว็บพนันอะ คือเขานั่งปั่นนั่งปั่นนั่งเก็บเงินไปผมก็ชะโงกหน้าคือผมนั่งหน้าสุดใช่ป่ะแล้วผมก็นั่งชะโงกหน้ามองเขาเล่นสล็อตเล่นอะไรไปอะจนเหมือนอยู่ๆเขารู้ตัวมั้งว่าแบบเออมีคนมองอยู่เขาก็เลยปิด คือแบบผมไม่รู้อะว่าแบบขนส่งได้ train พนักงานหรือแบบ เป็นแค่แบบ co กันแล้วใครมาทำก็ได้นึกออกปะ คือผมไม่รู้ว่าคุณได้ train พนักงานคุณไหมอะไรไหมอะแต่แบบการที่ผมเห็นพนักงานคนหนึ่งแม่งนั่งปั่นสล็อตในรถที่ ที่กูกำลังนั่งเนี่ยกูไม่รู้สึกสบายใจเลยว่ะ คือว่าผมทำคลิปนี้มาคือผมก็คงไม่สามารถมีน้ำยาไปเสนอว่า จะทำการขนส่งให้มันโฟลว์หรือแบบมันดีปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่านี้ได้หรอกเพราะว่าแบบ คือตราบใดที่มันยังรับกันอย่างเงี้ยไม่จบไม่สิ้นสักทีอ่ะคือสุดท้ายต่อให้ปรับเปลี่ยนกฎอะไรมา คุณก็ไม่ได้ไปคุมในรถเขาตลอดแต่เขาคงยัดคนขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วผมก็คงไม่สามารถเสนอให้แก้อะไรที่มันดีกว่าที่มีอยู่ได้เว้นแต่แบบ รัฐบาลเขาจะไปคิดนโยบายที่แบบการเดินทางได้ดีครอบคลุมกว่านี้แต่ว่างบที่มันอาจจะใช้มันอาจจะใช้แบบหลายสิบล้านขึ้น ซึ่งผมเองก็คงไม่ขอจะก้าวล่วงอะไรส่วนนั้นแต่เพียงแค่แบบมาแชร์ในมุมมองของคนใช้ระบบที่คุณทำมาเนี่ย ว่าเออมันก็ คิดว่ามันควรจะปรับปรุงแล้วก็ อาจจะลดคนไหมหรือแบบ เฉพาะที่มีนโยบายที่ชัดเจนไปเลยไหมว่าแบบถ้ารถเต็มห้ามรับผู้โดยสารเพิ่มถ้าเจอสามารถ ร้องเรียนได้อย่างเป็นทางการและประชาสัมพันธ์ว่านี่แม่งไม่ใช่เรื่องปกติเพราะที่กูเจอทุกคนแม่งคิดว่ามันคือเรื่องปกติเว้ยคือผมไม่รู้ว่าหลายคนเจอปัญหาเดียวกับผมไหมแต่ว่าจากที่ผมเจอมัน มันมีหลายปัญหาคือ คุณอาจจะนั่งแล้วคุณอาจจะมองว่าเออก็นั่งไปถือว่าไม่เห็นเป็นไรเลยเดี๋ยวก็ถึงคุณอาจจะคิดอย่างนั้นอ่ะแต่คือถ้ามันเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาจากการที่แม่งน้ำหนักแม่งโหลด over limit ขนาดนั้นหรือแบบ เกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำแล้วคุณไม่สามารถออกได้เพราะคนแม่งเบียดเสียดกันอย่างนั้นอ่ะผมว่ามันมันเป็นปัญหามากเลยนะเว้ยเพียงแต่แบบเออปัญหามันอาจจะยังไม่เกิดอะไรเนี่ยคนเราก็เลยแบบไม่ได้ตระหนักถึงมันมากพอ เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นคลิประบายแล้วกัน